สวัสดีสวัสดี
มันเอ็นเหมือนกัน
เก่งมาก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  เก่งมากเหมือนกันครับทุกคนเก่งมาก ออกปะ
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลได้ยินแล้วใช่ไหม
เออได้ยินแล้ว อ๋อขยับมาข้างหน้า อ๋ออ๋ออ๋อแต่ว่าแต่ว่า เออเออเดี๋ยวเดิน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 ไปเดินมาแล้วกันนะ
ไปเดินมา
อืมครับ
อ่า
น่ารักมากทุกคนก็น่ารักมากครับเราเจอกันมาตั้ง เราเจอใช่ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากแต่ทุกคนก็ยังมาเจอกันขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆโอ้ยจริงเปล่า
ขอบคุณนะครั บ
พูดแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ยังไม่เบื่อใช่ไหม
อ๋ออู้อู้กับคน
เปิ้ลฮักตั๋วจริงๆเด้อ
ได้เปิ้ลเปิ้ลอะไรนะ
เปิ้ลฮักตั๋วจริงๆเด้อ
อ๋อ
ไม่เอาครับ <laughs> เขินอ่า วันนี้เป็นวันที่เราร้องเพลงเป็นอีเวนต์เปิดครั้งแรกอย่างที่ข้าวตังบอกเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะร้องที่งานคอนเสิร์ตงาน
ครับ
entertain บ้างหรือว่าที่เป็นอีเวนต์ fan meet บ้างอ่า
งานปิดงานปิดนะครับใช่
วันนี้เป็นอีเวนต์เปิดครั้งแรกที่เราได้ร้องเพลงครับมันก็
ตื่นเต้นมากครับ
ใช่มันตื่นเต้นมาก
ใช่ ตื่นเต้นมากขอบคุณนะครับ
มันโอเคใช่ไหมทุกคนมันมันมันโอเคไหม
เก่ง อืม
มันมี story ด้วยนะครับตอนที่เราเลือกเพลงเพราะว่าเราเรารู้ว่าเรามีโจทย์ว่าเราต้องร้องสองเพลงแล้วทีเนี้ยเราก็เอ๊ะเราจะร้องเพลงอะไรดีนะในค่ายของเรา
อ่า
แล้วเราก็เลยนึกถึงตัวเลือกแรกของเรา
ก็คือ
ไอ้มิกซิล <laughs> เพราะช่วงนี้เจอหน้าไอ้ตั้มมันบ่อย
อ่าใช่ครับ
ก็เลยเอ๊ะร้องเพลงมิกดีกว่าคนแบบไหนเพราะว่าเราก็ฟังบ่อยแล้วก็มันร้องติดหูดี
ใช่ครับใช่ใช่ก็เลยเลือกเพลงนี้มาครับแล้วก็ส่วนอีกเพลงหนึ่ง
ใช่ครับ ยังคู่กัน
ครับ
ครับยังไงคุณเพื่อน
คู่กันเอ่อ ทำไมถึงเลือกเหรอครับความหมายมันดีความหมายมันดีครับ
ใช่ความหมายมันดี
เออมันเป็นครั้งแรกด้วยก็อยากให้ทุกคนแบบเออมา สร้างความทรงจำดีๆด้วยกันอะไรนะ โอ้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ เออ
ใครล่ะจะใครล่ะ
จะใครได้ล่ะครับ
<laughs>
ไม่เลิกลาก ไม่เลิกลากหรอ
เป็นไงเป็นไงเมื่อวานทุกคนทุกคนได้ดูซีรีส์กันหมดหรือปะ
เมื่อวานได้ดูซีรีส์กันไหม
อ่าฮะ
สนุกไหม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นอนอยู่นี่ไม่ได้กลับบ้าน
ดีไหม โอ้ย
เมื่อวานเราเราเรากลับบ้านไปครับทีนี้เราก็ต่างฝ่ายต่างนั่งจมอยู่กับทวิตเตอร์
ครับ
เป็นเวลาประมาณสองสามชั่วโมง
ครับแล้วก็มาเจอ
แล้วผม ใช่แล้วผมก็คิดว่าผมจะอาบน้ำนอนแล้วแต่ทีนี้ผมเอ๊ะติดใจนิดหน่อยอยากเล่นเกมสักตาจังเลยวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย
ครับ
ผมก็เลยกดเข้าไปเล่นเกมครับแล้วพอผมเล่นเกมจนเสร็จเนี่ยผมกะว่าผมจะนอนแล้วผมก็เหลือบไปเห็นรายชื่อที่มัน on อยู่ประมาณตีสามครึ่งครึ่งแล้ว มูเพื่อนผมเล่นเกมอยู่ ตอนตีสามครึ่งผมก็เอ้าเพื่อนผมยังไม่นอนเหรอเนี่ยอ๋อ
ครับมันมันมันนอนไม่หลับครับอะดรีนาลีนมันยังหลั่งอยู่
อ่า คิดพลาดเออยังตื่นอยู่
มันยังมันยังยังมันยังดีดอยู่มันยังดีดอยู่ยังตื่นอยู่ครับอะไรนะ
นอนครับนอนนอนนอน
นอนนอนจริงๆประมาณนั่นแหละครับประมาณตีสามนิดๆก็นอนแล้วครับ
ไม่จริงตีสามครึ่งผมเห็นคุณออนอยู่
ตีก็ตีสามครึ่งก็ประมาณนั่นแหละไม่เกินตีสี่
อ่าไม่เกินไม่เกิน
ใช่
ไม่ผมเห็นเพื่อนผมเล่นอยู่ผมก็เลยนั่งดูเอ๊ะเพื่อนผมจะแพ้หรือชนะนะตานี้เห็นเพื่อนอยากแรงขึ้น
แต่
ครับ
เอาผมขอโม้หน่อยผมขอโม้หน่อย
แต่ทำไมเพื่อน ครับยังไง
ช่วงนี้ผมฝีมือดีขึ้นครับผมฝีมือแบบบางตาผมผมคะแนนได้เยอะกว่าเพื่อนผมอีก
วันนี้กลับไปเล่นเลยไหมล่ะเพื่อนฮะ
ถ้าไม่
กลับไปเล่นด้วยกันเลยไหม
มันเป็นเพราะการ์ดจอ
อ้าวเป็นเพราะการจอ
มันเป็นเพราะการ์ดจอเออเออ
ความดีความชอบ
ความดีความชอบ
ขอบคุณนะเพื่อนผมอยากได้เก้าอี้ตัวใหม่จังเลยอะเก้าอี้เก่ามัน
เออ เออ
คือเก้าอี้ที่ผมใช้อ่ะคุณมันมันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันตามกาลเวลาแล้วผมใช้มาตั้งแต่มสองมสาม
ไม่จริง
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเก้าอี้เก้าอี้
ไม่จริง โอเค
gaming ผมมันใช้มาตั้งแต่มสองมสามแล้วมันมันลอกหมดแล้วคุณจะซื้อให้ผมไหมหรอ
เออ อืม โอ้
อ่ะก็ขอตรงนี้เลยแล้วกันนะขอได้ไหมล่ะ
อ่ะตรงนี้มีขายหรือเปล่าล่ะที่นี่มีขายหรือเปล่าล่ะ
คุณจะซื้อให้หรือเปล่าล่ะ
อ่ะคุณไปจิ้มมาเลย
แล้วคุณอ่าคุณซื้อให้จริงเหรอ
พูดแล้วนะ
โม้นะ
ข้าวตัง
พยานเยอะนะคุณ
พยานเยอะ
อ่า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 
เดี๋ยวผมส่งไปให้ว่าผมอยากได้ตัวไหน
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่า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 
ใช้เซ็นทรัลออนไลน์นะ
แต่ว่าถ้าถ้าสั่งมามันจะเป็นแบบประกอบเองคุณมาประกอบด้วยเพราะว่ามันลำบาก
อ่าอ๋อโอเคโอเคครับ
จะให้เขาไปหาแหละ
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยถือคู่มือแล้วก็ให้เพื่อนผมประกอบ
ไปจิ้มมาไปจิ้มมาถ้าถ้าไม่เกินกำลังจะซื้อให้
กำลังของคุณเหรอส่งมาแล้วจะซื้อไหม
อะไรนะ
จะซื้อไหม
ถ้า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 ไม่เกินกำลังก็ก็ซื้อให้ได้
ตะกี้ผมบอกราคาไปแล้วซื้อให้ได้ไหม
เท่าไหร่นะหมื่นห้าเหรอมีมีมีถูกกว่านั้นไหม
หนึ่งหมื่นห้าหมื่นห้า แต่ผมชอบตัวนั้นนะดีมันแบบลายมันน่ารักอ่ะ
อ่าขอถ้าถ้ามีถูกกว่านั้นนะสักไม่ไม่แพงไปเอาไม่แพงไป
เอาสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
ห้าพันห้าพันก็แพงอยู่
เพื่อน
สามสามพัน
การการจอคุณมึงอ่ะเพื่อน
<laughs> สามพันก็แพงไป
การการจอคุณเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
แพงกว่านั้นเยอะ
อ่าเราเล่นเราเล่นอ่าส่งมาส่งมาส่งมา
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะรอดูแล้วกันทุกคนก็รอลุ้นไปกับผมแล้วกันนะครับว่าผมจะได้เก้าอี้ตัวใหม่หรือเปล่า
ครับ อืมได้ได้
ถ้าผมได้ผมจะเอามาอวดครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ได้เนี่ยผมจะเงียบๆหายไป
อ่าช่วงช่วงช่วงนี้มันก็ใกล้ใกล้วันคริสต์มาสแล้วอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอเค
ก็ได้ก็ได้
ได้ครับ
ขอกลับมาคิดก่อนขอกลับมาคิดคิดก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาบอกให้ทุกคนเป็นพยาน
งั้นผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี่ยน ผมขอเปลี่ยน
ฮะ
ผมขอเก็บไปก่อนเหมือนกัน เดี๋ยวเก้าอี้ผมซื้อเอง ผมผมเริ่มกลัวแล้ว ผมกลัวว่าคุณจะปาดมาวู้ใหญ่มาก แล้วผมจะโอ้ผมต้องขอใหม่
ไม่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 
เปลี่ยนแผนแล้วนะครับผมว่าผมจะไม่ซื้อบ้านที่ดินแล้วผมจะว่าผมจะซื้อหมู่บ้านครับ
เขาบอกว่าเขาจะซื้อหมู่บ้าน จะได้มี
เพื่อนบ้าน
จะได้มีเพื่อนบ้านหลายๆหลัง
จะได้ ไม่ต้องเช่าครับผมว่าผมจะซื้อทั้งหมู่บ้านแล้วก็สุ่มแจกทุก
มันเลิศมันเลิศไม่ไหว มันเลิศมาก
ว่าแต่ค่ากาแฟเมื่อเช้าเลี้ยงด้วยนะ
<laughs> เออ อะไรนะ ขอแมวที่แก้มนี่เหรอแมวที่แก้มนี่เหรอ
นี่นี่นี่
แมวที่แก้ม
อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อมันนี่แมวที่แก้มเหรอนี่คือแมวที่แก้มเออ
ไม่อย่างนี้ก็ไม่ถูกเหรอ อย่างนี้ไง
อ๋อนี่เหรอ มันเป็นนี่คืออะไรครับ นี่ปะแมวกัด
แมวแบบแมวจะชกหน้าคุณ
แมว เออแมวชอบชกหน้าคุณครับ
ครับ แต่ว่าก็ว่าเถอะมันโถก็ชอบเกเรใส่ผม
โอ้
แรกๆเนี่ยตอนที่น้องเขาตัวเล็กๆน้องเขารักผมมากกว่าข้าวตังนะ
เฮ้ย อันนี้ต้องต้องเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่ไปเอาหมั่นโถมา ก็คืออยู่บนรถใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กับไอ้เฟิร์ส
อืม ครับ
มันมันเชื่องมือเฟิร์สมากเลยเพราะว่าเฟิร์สลูบหัวมันแบบลูบหัวมันก็หลับปุ้ยแบบ
เหมือนเหมือนนวดแมวอะแบบ อย่างเงี้ยแมว
เออหลับสบายหลับสบายมาก แต่ว่าพอมาเจอกันอีกทีก็เริ่มโตขึ้นนิดนึงแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่เริ่มเริ่มกลายร่างเริ่มกลายเป็นน้องแมวที่โตขึ้นเป็นมันโถเวอร์ชันอัปเกรด
เออ เออ เริ่มน่ารักขึ้น
เริ่มเกเรขึ้น ผมเล่นด้วยพอแบบสะบัดขานี่เอ้าแล้วก็หนีไป
<laughs>
เขาว่ากันว่าแมวเนี่ยจะเหมือนเจ้าของครับ คือผมผมผมมีเพื่อนเลี้ยงแมวหลายคนอ่ะ
เออ
แมวของแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะนิสัยตามเจ้าของ
เออ
ซึ่งพอผมไปเห็นมันโถเนี่ยหลังจากที่อยู่กับข้าวตังได้นานๆผมค่อนข้างเห็นข้าวตังในตัวมันโถ เพราะว่าลักษณะนิสัยมันซึมเข้ามาสู่น้องแมว
เหรอ
ไอ้น่ารักก็น่ารักครับแต่ก็ก็ดื้อ อ่าเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกัน ก็น่ารักแต่ก็ดื้อบ้าง ชอบครับก็ชอบนะชอบชอบ
มันโถอะมันโถมันโถ
ก็ชอบชอบชอบตอนน้องน่ารัก
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอพอน้องพอน้องเกเรอยากจะตีน้องอยากจะแบบอุ้ยอย่างเงี้ยไม่แต่เป็นตีเวอร์ชันน่ารักทุกคนจะเป็นตีแบบอย่างเงี้ย
เออ เออ เออหยุมหยุมหยุมชอบหยุมขาหยุมขา
อ่า
เออ
แล้วก็ชอบผมชอบแกล้งอุ้มมันโถแบบนี้เลย
อ้าว
อ๋อมันโถมันมันมันเตะขาหลัง
เออ เออนานๆทีผมจะได้เห็นเพื่อนผมทำอะไรแบบนี้ครับทุกคน <laughs> ครับ
อ่า
อ๋อพี่แมนเหรอ ชอบชอบแมนแมน ชอบ
ผมถ่ายรูปดีกว่า
อ๋อ
อ้าว
ถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหม
อ่าได้
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวถ่าย story วนรอบ อ่ะไม่ใช่เอาของคุณก่อนของคุณก่อนเคลียร์ของก่อน ไอ้ดอก
แอร์ดรอป อ้าว
ครับครับ ค้างก็มีค้างก็ อ๋ออ๋ออ๋อได้ อ่ะ
เอาซื้อแล้ว
มา
โปรแม็ก อ้าวไม่มี
พรุ่งนี้
เออ บ้า เอเอา
ค้างอีกแล้ว
ผมว่ามันมีปัญหาครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็เป็น ฮะ เพื่อนเพิ่งซื้อไม่ใช่เหรอเพื่อน
อาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าแบตผมแบตผมอาจจะเหลือน้อยหรือเปล่าเกี่ยวไหม
เดี๋ยวใช้เครื่องผม
ไม่เกี่ยว
อ่าลองลองดูลองดู
ถ่ายดู
โอ้ เย้ เมื่อยไหมมานั่งในใจพี่ก็ได้
โทรหาใหม่แค่นี้ ค้างแน่ถ้า drop อะ ค้างแน่ถ้า drop อะ
ได้เหรอ
มันไม่ค่อยเข้าไม่เครื่องกูอะ ถามจริง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
Everyone ได้ไหม Everyone
โธ่
อ่า
มามา
งั้นเดี๋ยวไปไปตามดูกันใน ไอ จีและ Twitter
ได้แล้วเหรอ
มาไปตามตามดูกัน
นะ
ได้แล้ว
นะ
โอ้
ครับผมอะไรนะ
ย
ใช่ครับ
อะไร
เอ้า
อ๋อโอเคไม่เป็นไรรูปนี้หล่ออยู่ได้ครับ
<laughs>
มาทุกคนถ่ายรูปกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
รูปหลุด
มาถ่ายรูปกันดีกว่า
มาเรามาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันอีก
แย่มาก
ทีหนึ่งนะ
เอาไปโพสต์ค่ะ
พับเพียบ
โอ้โห โอ้โห อาเชิญน้ำสังเลยค่ะ
เหมือนกำลังแบบถือของกันอยู่อะ เขาต่างกางเกงขาว ดูนั่งแบบผูไปเลย
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาละ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาละเอาละ
เอาล่ะก็ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณอีกครั้งที่ที่ที่ยังมาหากันทั้งที่เจอกันมาติดกันหลายวันแล้วก็ยังมาหากันก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับทุกคนเก่งมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
ครับ
สนับสนุนแล้วก็คอย สอนอะไรต่างๆให้กับพวกเราสองคนนะครับก็
ใช่ครับ ยังไง
อ่าก็ถ้าสมมติข้าวตังกับเฟิร์สเนี่ยมีอะไรที่ทำพลาดไปนะครับก็ก็อยากจะ ก็อยากจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 ก็
ไม่ใช่ก็อยากจะขอโทษเพราะว่าจริงๆแล้วเราเวลาทุกคนมาหากันเราก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่ง
เออ AirDrop ผิดไง
ใช
ดีๆกลับไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ขอบคุณนะครับที่คอยที่คอยเตือนคอยสอนกันขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
่ ขอบคุณนะครับพวกเราครับ
ครับผม
ขอโทษทุกคนนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับทุกคน
ครับผม เนี่ยเหรอ ฮะ
เกิดอะไรกัน
ข้าวตังครับ ข้าวตังครับ
อ๋อ นี่เหรอให้เหรอครับขอบคุณครับ ให้เฟิร์สด้วยได้เลยของเฟิร์ส
ข้าวตังครับ
ฮะ อ่ะ ได้คิวขอบคุณนะครับ
เราอยู่ไกลอ่ะ
ครับ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ใครให้อ่ะ กระถิน
เอาล่ะเอาล่ะ
กระถิน
ขอบคุณครับ
เฟิร์ส
เอาล่ะก็
ครับ
ครับผม
ถึงเวลาแล้ว
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็พวกเราสองคนก็ขอตัวก่อนนะครับ
ได้ไหมอ่ะ
ครับ
ขอบคุณห้างเซ็นทรัลมากๆนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับส่วนใครที่ จะช็อปต่อหาของหาของกินหาของใช้หาของช็อปนะครับก็
ครับ
ใครใครได้ได้
ให้ข้าวตังก็ได้
ช็อปกันให้ happy นะครับ
ข้าวตังมั้ง
ครับผม
ครับผมหวังว่าทุกวันนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมไปหาอะไรทานกันนะครับทุกคนน่าจะเริ่มเย็นแล้ว
ครับผม ครับผม
ทานอะไรกันด้วยนะครับทานข้าวกันด้วย
รักครับรักนะรักมากรักมากขอบคุณนะรักมากจริงๆครับผม ครับทุกคน ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอโทษนะขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ ครับขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะทุกคนขอบคุณนะครับ
กลับบ้านดีๆครับ
กลับบ้านดีนะครับฝากด้วยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ